ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำในสถานีรถไฟหลวงพระบางนะคะ สวยมาก ท่านผู้ชม ก็จะเป็นภาษาอะไร ภาษาลาว ภาษาจีนนะคะ และภาษาอังกฤษเนาะ จะมีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ โอ้ อันนี้จะเป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบใช้พลัง เห็นไหมคะ น้ำจะออกมา นี่ น้ำเย็นมาก โอ้ย สวยงาม นี่ครับ ให้ชมนะคะ ชมเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำชาย เข้ามาก็จะเป็นรูปแบบเหมือนประเทศจีนนะคะ เขาจะทำห้องน้ำเหมือนประเทศจีนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมสวยๆ ของสถานีหลวงพระบางนะคะ สถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ ของประเทศจีนที่มาสร้างนะคะเนาะ นะคะ นี่ก็จะเป็นคนโน้นคนนี้ อันนี้คนเข้านะคะ ก็จะมีการตรวจความปลอดภัยนะคะ ตรวจความปลอดภัย เห็นไหม อันนี้ดอกไม้นะคะ